มาแล้วครับผมมาแล้วว่าเลยตัวนี้ครับผม ป๊าด ตะบัวตับมาโชว์นี่ตัวนี้ทำไง โอ้ โอ้ยไหนยกขึ้นงามๆ อุ้ยเวียงไงครับผม บักไงเลยครับเอาเก็บไว้ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมตะไนห้วยราชครับ มารายงานตัวกับทีมงานไอ้เป๊กครับผม ไม่ยกผักตบ หลังจากผมไป ติดตามอีกทีมงานหนึ่งเพราะว่าทีมงานนั้นออกมาก่อนครับ ผมก็เลยไปเบิ้งเขาเจ้าก่อนก่อนจะกลับมาหาทีมงานไอ้เป๊กครับผม เออเบิ้งสองทีมงานเลยครับมือนี้แล่นหน้าแล่นหลังเนี่ยติดตามครับผมอันนี้กลับขึ้นมาของทีมงานไอ้เป๊กครับ เพิ่นอ่องอกอากอกอากอยู่ครับผมลงลงอยู่ทั้งผีครับผม ติดตามครับ มาหลายคนครับมือนี้ทีมงานไอ้เป๊กว่าจะมาสี่หาคนหลายก็สี่หาคนอยู่ครับปุ่นเสบียงเพิ่นครับผม พี่น้อง อยู่ใส่หลังยินแต่เสียงครับผม ได้ยินแต่เสียงครับพี่น้องเดี๋ยวหามองลงไปก่อนครับเออ เหยียบน้ำครับผม ปัดโอ้หวานมากหน่อยครับ มาหลายขึ้นกันครับผมทีมงาน ทีมงานไอ้เป็ก เล่นหามาสั่นครับผม เฮ้ย เอาครับผม หลังจากพ่อพ่อกันน้ำหากันพ่อพ่อครับ มาพ่อแล้ว ติดตามครับผม ดึงมาแล้วนี่โอ้ดึงแห้งนะผู้ใดจะจ้อยนี่ <laughs> ผักมันเป็นยกผักตบตัวนี่อันนี้ก็ได้ ผักกระสูดคือกันครับผม ตั้งบุญก็เจ้าก็ห้องคือกันโอ้เจอผักกระสูดดึงยาก เออเอาติดตามครับผมไปเรื่อยๆเฮ้า <laughs>
ไหนไปยังไง
ขึ้นมาครับผมมาเบิ่งน้ำเพลินอยู่ข้างบนนี่ โอ้รถสิบล้อ เออ เฮ้ย
โอ้ยลูกปลาไหลเต็มเลยเลย
ลูกปลาไหลบ่หัน บ่แม่นบ่แม่นบ่ ปลารักกล้วยอีหยังอะนะ เดี๋ยวเพิ่นเจ็บครับใส่แนวใส่ มีอย่างเนี้ย ปลา สลิดปลาสลิดครับปลาสลิดครับ ปลาสลิดเลยโมเมนต์ปลาเคียงหนองสัน <laughs>
น่าอะไร
เงานี่ดิ
เนียนไป
ไม่ได้ยุ่นขึ้นมาแล้วเนี่ยปลาตัวน่ะ
คืออัตนักมวย
บ่เอาอันนี้เต้า
โอ้ลูกปลาไหลหลายเลย
นั่นดิ ปลาคอนี่หางแผ่ๆอยู่น่ะ
นี่จะลูกปลาไหลเลย
มันบ่แม่น มันบ่แม่นลูกปลาไหลดิ
แม่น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 
เออ
อันนี้น้อยๆนี่
ลาลักรวย
<laughs> เถียงกันครับผม ปลาสลิด นั่นดิหลายตัวอยู่ตัวนั่น ได้ปลาสลิดครับผมโอ้ โอ้ โอ้ยแก็บแก็บแก็บ <laughs> พี่น้องผมลงเอินแก็บที่แตกกบครับผม มาอยู่น้ำกระเจ้าโดนอุทานเป็นของกระเจ้าเลยครับ
คนเราก็พูดแก่ๆ
แก็บ <laughs>
ตายเลย
มาอยู่น้ำกระเจ้าโดนวะลงอุทานไปครับผม นั่นนี่ปลาไหลอ่ะเอาทำไมผู้ถามหาแต่ปลาไหลนั่นว่าแต่ปลาไหลนั่น นั่นเนี่ยไล่แล่นไปทั้งใต้ใต้ต้นกระไอ้ก้นกระตานั่น
โอ้นี่ปลาไหลดีเลย
นั่นเลยขึ้นมา
ปล่อยเถอะ
โอ้ได้กบครับผมตัวหนึ่งนี่
ไปแล้วเด้อ
งานในงานนั่นครับนี่ไม่หาเช็ดย่ำได้ได้กบย่ำนั่นรถไอ้เปียกผม
กบนิโกร
อืม
สีดำ
เนี่ยลูกปลาไหล
เอานั่นครับผม ได้แต่ปลาสลิด หลายครับผมพี่น้องเอาโยนลงไป ปลาสลิดอีก อยู่ในกระตานะครับ
เอ้ยเด็กเกิดอุ้ยอาตอนรือมันจ้องรือเลย ลองหมดเลย
เอา ติดตามตัวครับ เฮ้ยเบิ่งก็ดูท่านได้โซ่ท่านได้เบิ่งคักอยู่ครับพี่น้อง
ใส่เขาเปิดบ้างไหน
ได้กบตัวหนึ่งไม่ต้องเปิดหรอกทำนี่ก็พอครับเห็นอยู่
เห็นบ่
เห็นแล้วเนาะโอ้ย
โอ้ย
พี่ โอ้ยครับผมปลาสลิด
ออกเงียบ
พี่น้องตัวงามๆเลยครับ
ต้องงามส่วน
เออเอาผลงานอันแรกครับผมจะไม่ต้องไปเอาออกมาดอกซ้ำนี่ก็เห็นแล้ว
อันนี้
ติดตามครับผม ผลงานต่อไปครับ
เดี๋ยวรู้จะไม่ใคร
ลงตักอีกแล้วครับผม นี่
นี่เราเอาไปทางไหน
เหมือนเดิมนี่
เหมือนเดิมป่ะ
ไปเอาไปมังก้อครับผม พื้นน้อยๆถ้าเบิ้งสิหมานบ่ครับอันที่สอง อืมก่อนกินเขาครับติดตามพี่น้องมา
ท้ายให้
คุ้มไทยเห็นวะโอ้ ว่าคนพ้นคุ้มไทย เดี๋ยวจะเป็นรุ่นครับผมอยู่ทางหุ่นมา
เราเป็นจิตอาสา
เพิ่นออกไปทางหุ่นครับ เมื่อนานบอกว่าเหลืออยู่สามเดือนครับผมปลด บานเหลืออยู่สองเดือนครับผ่านมาหนึ่งเดือนอืม อ่าบางคนจำก็บ่ได้ว่าเจ้าของอยู่แดนใดครับมั่วแต่มาทำจิตอาสาครับผมกลับขึ้นไปจักเจ้าของอยู่แดนใดครับผม <laughs> <laughs> สองเดือนก็พ้นแล้วว่าสู้ๆไป <laughs> เพิ่งยกไว้ตามในทั้งนั้น
ข้าวอิ่มก็ครับ
มากินข้าวทุ่งหน้าครับกินข้าวทุ่งให้ทุ่งหน้าครับพี่น้องกินข้าวน้ำห้วย
มีปลาตัวใหญ่
ยังล่ะพี่น้องยังล่ะ อุ้ยอุ้ยยังดินพี่น้องยังดิน
ใจเย็นใจเย็น
พี่น้องมีปลาดินครับผม มีปลาดิน
ต้มแล้วครับได้ต้มแล้ว
มีปลาครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปบ้างครับผม ดึงไม่ใกล้ๆเนี่ยไปยัง มียังล่ะ เฮ้ย โอ้ยอันพี่น้องเอ้ยอันทีมงานก็บ่เข้าใจกันนี่คันว่ามี คนย่านแล้วก็โยนมาหาแต่คนดีครับผมพี่น้อง คือแกล้งกันนี่แหละ ตัวใหญ่อยู่อันนี้เพิ่นว่าพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิสู้ครับผมพี่น้อง
นี่ได้ต้มแล้ว
เอารุ่นครับผมรุ่น เฮ้ยคือบ่เนี่ยมาใส่ดีเนี่ยปลาคอตัวใหญ่ บ่แม่นแนวดินี่ โอ้ยพี่โบจิโซ่ครับผม เอา โซ่บังดู พี่น้องโบจิโซ่ครับผม
ทางจีระทางไหน
เอ้าว่าจิโซ่ไหมป้าด ตะบัวตับมาโชว์ดูตัวใหญ่ทำไหน โอ้ โอ้ เป็นกิโลนะครับผม โอ้ยไหนยกขึ้นงามๆ พี่น้อง อุ้ยเวียงไงครับผมนี่ นี่ บักไงเลยครับเอาเก็บไว้ เอาไปเก็บไว้จะโชว์ดูลายมันดิ้นลงหันละ
นู่นทางทางหนึ่ง
เออไอ้เพื่อนไปไปครับผมเดี๋ยวเขารุ่นอันต่อไปครับ
เช็คมือทางของเนอ
มีปลาอีหยังเนี่ยติดครับผม
เช็คมือทางวางทางหนึ่งทางจีเลย
มา เมื่อถือตัวปลาคอตัวเดียวนี่มาเยอะนี่ เมื่อถือแนวอื่นเนี่ยบ่
มันออกตัวหนึ่งกิน
ปลาช่อนนะ
กำลังปี้กัน
ห่วย ห่วย
อ๋อพดเลย
นี่ตัวที่สอง
ชนหามตาอยู่หนึ่งกี่
นอ
เหลือตัวหนึ่ง โดน
อืม
กูเวียป่ะนี่ไงนะ
ตัวกระตุ้ย
ถ้าพอเคย เราปั่นตอบเรา
ตัวมันเคยมี
เต
เยอะว่าอันเลิกแล้ว วันมัน
ไปทุย เอาเอียงขึ้นหน่อยนี่จำสงสรสร
เม็ดเบิด ตัวนี้ตัวเดียวครับผม
สงนี่ไง
คุ้มแล้วครับผมได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งครับผม
ทางจี
รอบนี้เอ้า
ไอ้ไอ้นี่เลยชนขาติด
<laughs> ผมว่าในเจ็บอยู่ทั้งนี้ครับผม ใหญ่เลยครับ เก็บไว้ ไว้ ไปจะต้ม
ฮอนทางฮอนทางฮอนทางฮอน ไปจวดจวดจะแน่นเนี่ย
ช่วงเห็ดกับเขาครับผมพี่น้อง
รู้จักบ่ตัวไหน
นี่เครื่องครับ <laughs> บุ้ยปลาสลิดพี่น้องมาเบิ่งเอาครับผมผลงานครับก่อนกินเขาวนี่ ยิงได้ครับผมปลาสลิด แม่นบ่คือปลากีเดือดปลากีเดือดไงบ่
ปลากิเดช
ปลากีเดือดฟังพันฝรั่งครับผม นี่ครับผม
งามอยู่ปลากิเดช
มา ไอ้มาย่ามใดนี่ได้มาหุงเขาอยู่วีกินครับอยู่บ้านเมียบ่หุงให้ครับผมนี่คนนี้ คนนี้อยู่แดนเจ็ดครับ
เน็ตเจ็ด
เออ
หรือสองเดือน
ผมจำได้อยู่นี่อีกสองเดือนปลด
ปวด
ครับผม <laughs> มือนั้นใจเสียผิดมาโอ้ยผู้คุ้มกับบ่เบิ่งให้ เสียกลับขางมาครับผมคือเพิ่นญาติจำบ่ได้ก็บ่ชักครับผม พี่พี่น้องพี่น้อง
นี่ไม่ยาคุลาตัวนี้
บักกิโลเลยครับได้บักตัวใหญ่เฮ็ดกินได้นะครับทีมงานในเปียกนี่บ่ได้คิดฮอดลูกฮอดเมียนะครับผม <laughs> ทีมงานในเปียกเนี่ยได้ตัวใหญ่เฮ็ดตัวใหญ่กินทันทีนะครับ <laughs> เมียบ้านแล้วถ้าจะได้ตัวน้อยตัวใหญ่บ่สนขอแต่ว่า <laughs>
ไปกิเดชไปกิเดช
โอ้ยเมียเพิ่นเขาเจ้าบ่มักกินตัวใหญ่ เขาเจ้าว่ามันหยาบ <laughs> ครับผมพี่น้องเอาติดตามครับผมต้มตัวใหญ่นี่แหละเพิ่นว่านี่
ตั้งเตา
เออ เอา
โอ้ย
ทางหมอแล้วครับอีกจังไว้ก็เดือดอีกจังไว้ก็ใส่อีกจังไว้ก็กินแป๊บเดียวครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บลุยต่อ ติดตามครับ
ไว้นกรอบมูจ้ะ
จัดไปครับผมกับเขา ยังสีย่างบอล
บ่มักต้ม
โอ้ย
โอ้หนูมักกะจอกตีน
เอาอีกแล้วโมเมนต์ผมนะผมเพิ่งย่างมาฮอด
มันป้าเสนอ
ได้กี่โทษแต่ผมครับผมอันอันเมียบ่หุงข้าวให้กินนี่ครับยากยากครับผม <laughs>
โอ้สเนซื้อหลักดอก
เอาฝานไปใส่ล่ะ
โอ้ยเชื่อมันนู่นกี่เชื่อมแต่เต้เลยเชื่อมโมไว้กลักลักลัก
เอาเอาเอาฝาปิดให้มันเดือด หมอเขาเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจัดการเองครับผม ตัวผู้ใดบ่ได้ดอก
โอ้ย
นี่เป็นตายากทีเดียวนี่ เออก็คิดตั้งผู้ใดสั่นดอกเว้ยมาคิดตั้งมันบ่มีหม่องคิดเว้ยโอ้ย
ทานทานหน่อยเจ้
เดี๋ยวเตาอะไร
บาด หนอจากกลางวานนี่
<laughs> จับฉลาก
thì sao đặt lọ hơn nó
ทานทานรุ่นอ่ะรุ่นตะกดนี่
ตอน <laughs> พี่น้อง ผมว่าจะมาตายกันเพิ่นมันสุกไอ้มันสุกแล้วเพิ่นสิยกไปครับ ลูกชายบอกว่าฮ้อนฮ้อนบ่ฟังนี่เพิ่นสิอวดเก่งว่าเพิ่นเป็นสร้างไฟครับเพิ่นบ่ย้านความฮ้อนครับผม เห็นแต่ว่างไว้เลยครับเกี่ยวมันหมอความโอ้ย
ระวังเลย
โอ้ยพี่น้องครับผม อันนี้ไหมครับ อันนี้มันไหม
กินเลยกินเลย ไป
คนคนมาหลายบ่อดอกครับผม กินชิมตัวนี้ก็พอครับผม
คือหรือยังคือหรือยัง
<laughs> พี่น้องเออเออเออ มันห่อนครับผมโอ้ย
ตัวแจ้งกันทางกันเรื่องกันเนาะ
เบิ่งเอาครับผม ต้มปลาครับ
ปลาเนี่ยนกเรียกเลยเหรอ
โอ้ยปลาคอตัวใหญ่ต้มกินครับผมพี่น้องทีมงาน
ช่วยกินน้ำเลย
อืม เดี๋ยวเราตักน้อยเพื่อจิกจิตักครับผมติด
อ๋อนี่นี่ทำร้อน
ต้มปลาคอใหญ่ อีกแล้ว
เห็นแต่หัว
เอ้ยเบิ่งครับผมใหญ่บ่ใหญ่พี่น้อง
แรง
ทีมงานไอ้เปียครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอนะ สองช้อนเออ
เออ นี่เบิ่งเอาครับนี่บูบีบังนาวใส่พี่น้อง
แซ่บหลายแซ่บหลาย
<laughs> ผมว่ามีน้ำเนี่ย
เป็นตาสีแตกพอดี
อันถ้วยนี่อันถ้วยนี่อัน
นี่
กระดาวกระดาวดูคนแดง
คือหมานในถ้วยนี่ถ้วยทหารพันนี่ครับผมหมานขนาดครับ
ทหารบ้านครับ
อืม
เอานี่ไป
นี่ใส่ครับผม
ยอน
อาจารย์สนุก
นี่จานนี่
โอ้ พี่น้อง
นอดูเหย
ติดตามครับผมช่วงกินข้าวมะ ยิงไว้ครับก็จะลุยตัวครับผม
มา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 กินน้ำกันกินน้ำกัน
แซ่บหลายแซ่บ
ติดมาซึมจำซีเนาะ
บางกันเดิบมันเต้นเลย
เองทหารโอ้ย
ใช่เลยเนาะ ไอ้สู้ซีละหมดสู้ซีละ
ครับ
เมียนทาง
ตาเรือกินบักเรือนี่สิ
ไป
บักเรือที่นางดิกนอกกำเพลิงเลยบาตึมเลยที่เรียกมดจอกเลย สู้ลงปรุงเรือทำไม
มีด้วยในไหว ไม่ไหว ไม่เป็น
โอ้แสบน้ำน้ำเบิดเลยในหมอ บ่บดตะเข่าทหารผ่านแล้ว เก็บมันหก เอาพี่น้องครับผม เริ่มอิ่มกันแล้วครับ ติดตามครับผมเดี๋ยวจะลงต่อใส่ลงเอาใส่ไอ้เป็กอันนี้บ่
ทางแล้วคนใดลงทางใดก็ลงทางบ้าน
เอา เอาติดตามครับผม บ่รู้ว่าจะไปจังไดหรือสิกลับบ้านก็ได้ เออยังว่ากันไหมครับผม เดี๋ยวอิ่มไปทุกคนก่อนครับพี่น้องติดตามครับ
คือปืนอย่างนี้เลย
เอา กินข้าวแล้วครับผม ลุยต่ออีกจังยกครับผมก่อนกลับบ้านเอา เอามึงนี่แหละ ติดตามพี่น้องติดตาม
รออยู่ข้างบน
มันจิหมานบ่ครับผมหลังกินเขาครับผม พอตอนก่อนกินเขาได้อยู่ครับ ลุยอีกครับ ก่อนกลับบ้านพี่น้องมา มาลุ้นน้ำกันครับผม อาจจะซาซาอื่นๆนะครับเพราะว่าอิ่มเข่าครับผมย่างเร็วบ่ได้ <laughs> หนักท้องครับผมพี่น้อง
น่าเที่ยวว่ะ เจอบ้านอันนั้นมาลึกไหม
ไม่รู้คือ
ว่ายมา ไปไปดันไปลอยลอย
เดี๋ยว
จับจับไป ไปเจอวัดไป ที่หมูก็เครียดหรอที่ จับเสีย
พี่น้องครับผม กินข้าวแล้วแล้ว ลงมาตักครับผมเดี๋ยวสิลุ้นกันครับผมว่าสิหมานบ่หลังจากกินข้าวครับ ไป อึ๊บ อึ๊บ คือบ่ฮือฮานี่ เงียบแท้ เงียบเงียบครับผมเงียบ
ปลามันยังไม่ตื่น
อืมป่ายังบ่ตื่นมันอาหารผ่านว่าครับผม
ติดตั้งบ้านไปชม เฮ้ย
ไม่ยังดินไม่ยังดิน ปลากี่เดือด <laughs> มีป่าดินครับผม มีการบอกว่าระวังแสดงว่ามีป่าครับผมบอกว่าระวังระวัง ทายไก่ก็บ่ได้ครับหางเกียร์ฟาดขี้ตุ่มมาใส่กล่องครับผม ฟาดบ่เบิ่งนี่ นี่ป่ายังได้ป่าแล้วเด้บ่ได้เบิ่งแน่เด้นี่
อะไรเกิด
โอ้ รุ่นรุ่นรุ่น
โอ้ยอย่าเพิ่งยกสูง ข้างๆมันสูงไว้ โอ้
พี่น้องครับผมขนาดซุ่มอยู่ข้างล่างยังตื่นน้ำเนาะ
เลือกมาให้เลยร้านเด้งอะไร
โอ้เป็นแหกเลยหนู
เมียงล่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
บ้านบนทันเห็นเรา
มันไม่ขาดหรอก
โจกโจกระวังตรงตัวนั้น
โอ้ย เนี่ยนะที่ทำอะไร
บ้านขาด
ถอยมาครับผมถอยมา กำลังหอบมาครับผม เอ้ หอบดีๆเด้อ ตดตำเอียว เอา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  เอ้
กิน
ปลาคอขึ้นตัวหน่อยเนี่ย
อ๋อ
พี่น้อง
เดี๋ยวเหลือบ
เบิ้งรุ่นรุ่นหลังกินเขาครับผม
แม่มีตัวให้
ดีๆเด้อดีๆเด้อ
ตะกี้ดูจับได้
อุ้ยกบหลายขนาดครับผมพี่น้อง นี่นี่นี่
เอามันเนี่ยที่ชวนมัน
พอแล้วครับนี่นี่ น้องๆที่เอาไปต้มกินบางเที่ยงนั่นเลยครับนี่
กลายจะได้
เอาจับบานมือเจ้า จับตัวใหญ่ๆเนี่ยจับตัวน้อยเนี่ย
โอ้
เอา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 
งอก
นอนอนอ
งอก
มันตรายถ้าดอลลาร์ตราย
เอาใส่เอาตัวตัวเจ้าก็จับดีๆนะมันจะหลุดไปเด้อ
มือเจ้า
บ่ได้เปิดสิครับผม
บุกิเทซีมันว่า เดี๋ยวเจ้าตัว
ยัดไป
มือขยองมันก็มันเมียน
โอ้คือปลาใส่ปลาใส่จังซั่น โอ้ยดิตัวดีตัวเดียวตัวน้อยบัดนี้
มาเจตนาที่เกรง
เว้ยมีตัวเดียวตัวใหญ่ โอ้ย อึ๊บคุยรวยบุ๊บ นี่นี่ปลาคอตัวหนึ่ง นั่นดิ ปลาไหลกระพองนั่น นั่นดิปลาสลิด เห็นแวบๆนั่นดิปลาสลิดครับผม โคหน่อยยังยังอยู่ปลาคอหน่อย เนี่ยล่ะปลาไหลครับผมอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยเนี่ยเนี่ย
ลื่นเลยวะ
เนี่ย ปลาไหลครับ จับก็ยังเหมือนไอ้เปียกคนเนี้ย พี่น้องครับผม จับไม่ได้เด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งปลาก่อน ไอ้เปียกเพิ่นไปธุระครับผมเพิ่นกลับไปส่งหลานไปรับหลานครับ อ้ามีอีกวะ
เบิดแล้ว
ไปกี่เดือด
ดึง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 มาทางนี้ก่อน
เอา ติดตามครับผมต่ออีกครับไปเรื่อยๆ คุมอยู่คุมอยู่ได้ปลาคอตัวหนึ่ง น้องๆตัวต้มกินครับผม
กัดแค่กระดาน ต้องให้กัด
ลงไปอีกแล้วครับผม เออ ลงไปเอามาอีกครับนี่กำลังดึงดึงความไปครับผม ดึงความไปแล้วก็ดึงข้างล่างใต้เข้ามาเอ้า พาแง่งหมอว่าพาแง่งขาดครับผมโมแมน เนี่ยอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวมันจะดึงข้ามไปก็ดึงมาครับผม เอาก็มาแถวนี้แหละมาดึงอยู่แถวนี้แหละครับผมติดตามพี่น้อง
ไทยนะมา แต่มาเขตเฮานี่โอ้ ไปหาได้กินก็หาโลด
เมื่อกี้นี่ บอกว่ามีป่าครับผมพี่น้อง เห็นห้องอยู่ครับผม ติดตามครับว่าตัวใหญ่ซ้ำใดครับผม เห็นหน้าตายิ้มแย้มครับผม ก่อนหน้านั้นนี่ เป็นเหนื่อยๆเป็นบ่ยิ้มครับ พอเห็นป่าเท่านั้นแหละยิ้มครับผมพี่น้อง จานมาติดตามครับผม <laughs> เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาครับผมเอาขึ้นมา เห็นเพิ่นหอบอยู่นี่ผู้ซอยเฮาครับผมหอบยังโมหูครับผมพี่น้องติดตามครับ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลงมือใกล้ครับผมมา
กดไอ้กดไอ้
มา มามามา อึบอึบอึบ ผู้ใหญ่ซอยกับจักมาแต่ทางไหนครับผม หายไปไหนมาเออนั่นนั่นนั่นโอ้ปลาไหลครับผม เอาไปเอาไปจับดีๆไหม
งูแม่ห่วย
ปลาไหลเอาปลาไหลคือมีเกียรติวะ
ว่าอ่อนจวงจอ
ฮะ
จวงขอ
ปลาไหลมีเกียรติบางนึงเห็นรวยๆอยู่
เออก็นี่นี่นี่
โอ้ปลาไหลอันนี้ปลาไหลอยู่ครับผมว่าอีหลี โอ้ออกไปเด้อ คนหนึ่งย่านอยู่
โทรศัพท์หลุดฮอรักมันเจอ
เมื่อเครือทุ่ม
มานา ตัวใหญ่ใช่ละ
นู่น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 
แล้วไหนตัวใหญ่
ฮะ
โอ้นู
นั่นดิพี่น้องเอ
มองมากันน้องช่วงโมนาอีบอันนี้เลย
อได้อยู่ครับผมได้อยู่ อืม อัน
จับจับตัวลิง
เดี๋ยวพ่อใหญ่สอยเพิ่นก็ทุบหัวครับผมผมจำได้อยู่
ล็อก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 
<laughs> จับคือพ่อใหญ่เป๊กกัน
นี่นี่ราติงติงครูนี่
จับคือไอ้เป๊กนี่ได้เลยครับผมพี่น้องเอา นี่จับตัวใหญ่เลยเฮากันระวังเด้อระวังเด้อ อึ๊บ นี่ ลงไปอีกแล้วครับผมตัวใหญ่ๆโอ้ยากแต่น้ำปลาไหลเนาะ <laughs>
โอ้ยจ้อ
เออเอาไป มีอย่างอีก ปลาสลิด
มีมีกี่คนอ่ะ
มีมีมีอยู่บางหันเห็นอยู่
อาตางอทมได้ได้อ่ะ
เออเอา
อ้วมีอย่างไรๆอ้วอ้วพี่น้อง
อนาคตด้าครับ
ตัวทมแต่ว่าเอ้ยยุ่งมันยังอยู่ห่วยโอ้ยยุ่งไปแกนี่สนุกเว้ยพี่น้องโอ้ยคนแห่งยานอยู่
เวลาเรียนรายยัวเต้มือตัวกรวดโจรมวยให้
โอ้
คนแห่งยานอยู่นี่เด้ตัวนึงปลาช่อน
เดินลงมานี่หยุดหยุด
จัดไป
เออเอาเอาไป
ปลาสลิด ตัวใหญ่ๆ
ไอ้จักกันไว้
ปลาสลิดเนาะ
ตัวใหญ่เนาะปลาสลิดเนาะ
สลิดงามๆเลยนะ
เออ
เรียกบ้านมุ้ยบ้านปดกมุ้ยบ้านกระดอก
งามขนาดครับผมพี่น้องเอ้าปลาสลิดเจ็บไปเนี่ย อืม
มาได้ไง
ตัวไปตกราว
นี่เนื้อทำจุก เงือบ
อีรวยเออ
โอ้ปีนทองลางงเลยเพียงเด้บักช่อนครับผมพี่น้องใกล้จะเต็มแล้ว
พูดเงือบรอย
ใกล้จะเต็มตะกร้าไอ้กระตาเพื่อนล่ะครับผมพี่น้องนี่เบิ่งเอาครับผมนี่
ดองดูข้าวตัว
นี่ นี่ สุดยอดสุดยอด เอาครับผม ปีนทองลางอยู่บักบักคอครับผม นี่หลังอยากกินข้าวตักมาสองยกครับผม
ครับผม
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด
ต้อยได้ตัว
เอาเพื่อเจียวอีกครับผมพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนว่าเพื่อเจียวอีกยกหนึ่งครับผมหัวหน้าไปทางใดบุญนี่ให้ให้เขาหอบไปทางไหนนี่ เห็นให้ไอ้เขาไอ้ไอ้คือย่างไปพุ่น เขาหอบไปพิมพ์แม่นบ่ เพื่อเจียวไปพุ่นดิติดตามครับผมพี่น้องไป เอาแง่กินเอาไปปลาเจ้า พี่น้องครับผม นี่จบคลิปเลยครับผมพี่น้องพ่อกลับบ้านครับ พ่อกินแล้วเพื่อนว่าพี่น้องวานเจียวอีกบ่เอาครับผม นี่ <laughs> ติดตามครับผม ในห้วยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม เออ อุ้ยป่าคอครับ อีกนิดเดียวก็ติ่มไว้ได้เนี่ยครับผมแต่ว่า กลับบ้านครับขอจบคลิปครับผมพี่น้องเอ้า หลังจากกินข้าวก็ได้เพิ่มครับ เกือบเต็มกระตาครับผมพี่น้องครับทีมงาน แต่เปียกขอธุระกลับบ้านก่อนแล้วครับผม เออ ครับผม จบคลิปอีกแล้ว ติดตามครับผมแต่นายหวยราชศิวะ ศรีแก้วครับกับทีมงานโจม ป่า ทีมงานไอ้เปก แต่ไอ้เปกกลับบ้านก่อนครับ ไปรับหลานครับผมพี่น้อง เออ เดี๋ยวมือหนามือรุ่นกับมาพ่ออันนี้ก็เอาเพิ่นมาที่มาวานแหบ้านติดตามได้ครับ ติดตามครับผมสวัสดีครับผม